สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนฮับเข้าสู่จ้องสะใภ้สกอตแลนด์นะเจ้า วันนี้จะมาแบ่งปันวิธีทำคั่วหน่อแบบง่ายๆ นะเจ้า ไปฮับชมกั๋นเลยเจ้า เครื่องปรุงทั้งหมดตี้เฮาจะใจ๊นะเจ้า ก็มีหน่อไม้หั่นสไลด์บางๆ นะเจ้า พริกแล้วก็กระเทียมนะเจ้า น้ำต๋าลทราย 1 ช้อนโต๊ะ ซอสน้ำมันหอยประมาณ 2 ถึง 3 ช้อนโต๊ะนะเจ้า แล้วก็ซอสฝาเขียว 1 ช้อนโต๊ะนะเจ้า น้ำป๋าใจ๊ประมาณ 1 ช้อนชาถึง 1 ช้อนโต๊ะนะเจ้า แล้วก็ต๋ามด้วยน้ำมันพืชประมาณ 3 ถึง 4 ช้อนโต๊ะนะเจ้า
เฮาก็จะเอาน้ำมันลงไปเลยนะเจ้า พอน้ำมันเริ่มฮ้อนนะเจ้า เฮาก็จะเอาพริกกับกระเทียมนะเจ้า ลงไปผัดเลยนะเจ้า ผัดจ๋นพริกกับกระเทียมมีกลิ่นหอมนะเจ้า พอพริกกับกระเทียมเริ่มสุกแล้วนะเจ้า ก็ใส่หน่อไม้ลงไปเลยนะเจ้า ผัดไปจ๋นหน่อสุกนะเจ้า ก่อนตี้จะปรุงรสนะเจ้า หลังจากตี้เฮาเอาหน่อใส่แล้วนะเจ้า เฮาก็ผัด ผัดไปจ๋นหน่อสุกนะเจ้า ใส่หน่อหลายนะ หมุนๆ ผัด ขั้นตอนต่อไปนะเจ้า ใส่ซอสหอยนางรมลงไปเลยนะเจ้า ใจ๊ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะนะเจ้า ถ้าใผชอบใส่ซีอิ๊วก็ใส่ปรุงรสไปต๋ามตี้เฮาชอบนะเจ้า เสร็จแล้วก็ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนนะเจ้า 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ต๋ามด้วยน้ำป๋านะเจ้า ใส่ประมาณ 1 ช้อนชานะเจ้า แล้วก็ต๋ามด้วยน้ำต๋าลนะเจ้า 1 ช้อนโต๊ะ แล้วเฮาก็ผัดเลย หื้อส่วนผสมทุกอย่างเข้ากั๋น ถ้าใผชอบใส่วุ้นเส้นก็แจ่วุ้นเส้นผัดตวยก็ได้นะเจ้า แต่อี่แม่จะบ่ชอบ มันอืด ก็ผัดหื้อเครื่องมันเข้ากั๋นนะเจ้า เอา ช่วงนี้กิ๋นเผ็ดจะเหลืองแล้ว อ้วนเกิน เรียบร้อยแล้วเจ้า ผัดหน่อไม้ กลิ่นหอมมาก โอ้ จานนี้สั่งพิเศษนะเจ้า <laughs> สั่งพิเศษโดยลูกบ่าว
ขอบคุณตี้ฮับชมนะเจ้า และปะกั๋นใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะเจ้า ฝากกดติดต๋าม กดซับสไครบ์ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อตรงยูทูบแชนแนลของอี่แม่ตวยนะเจ้า